ครับ สวัสดีครับ ช่อง lsm99 Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ มีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจนะครับ คู่แรกเราจะไปที่พรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอเวอร์ตันนะฮะ เวลาการแข่งขันตี 3สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ เรทไทยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อ 1 ลูกนะครับ ผลงานพบกันทั้ง 2 ทีมเป็นเอเวอร์ตันชนะแมนยู 4-0 นะครับ แมนยูเสมอเอเวอร์ตัน 1-1 เอเวอร์ตันเสมอแมนยู 1-1 เอเวอร์ตันแพ้แมนยู 1-3 เอเวอร์ตันแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0-2 นะฮะ สภาพทีมเจ้าบ้านวันนี้นะครับ ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกครับ ผู้จัดการทีมโอเล่กุนนาร์โซลชายังมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นเจ็บทั้งฟิลโจนนะครับ แล้วก็เอริกไบยี่ เอลสันคาวานี่ต้องทดสอบความฟิตในวันนี้นะครับ แมนยูนะครับมาด้วยระบบทีม 4-2-3-1 เตรียมส่งปอป็อกบาครับที่ได้พักในเกมพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ พร้อมกับบรูโน่เฟอร์นันเดส มาครับแรชฟอร์ด แฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็ลุคชอนะครับ ลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับฟากทีมเยือนนะครับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะฮะเฮดโค้ชคาร์โลอันเชลอตติยังมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นทั้งจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับนิกเอ็นคูดูและยองฟิลิปกาแมงนะครับส่วนฟาเบียนเดฟกับอารันต้องเช็คความฟิตในวันนี้นะฮะ เอเวอร์ตันนะครับมาด้วยระบบทีม 4-2-3-1 ครับอักปรับฮาเมสโรดริเกสแล้วก็ไมเคิลดีน2ตัวสำรองนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาลงตัวจริงพร้อมกับโดมินิกไคเวิร์ดนะครับกินฟี่กิสันและก็ลูคาดีนนะฮะลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะ คาดว่าเกมวันนี้ครับผีแดงพร้อมช่วงหลังนะฮะกลับมาเล่นได้ดีนะครับเก็บชัยในเกมล่าสุดพร้อมเกมรุกกระหน่ำไปแล้ว9ประตูนะครับแม้กำชัยได้เพียงแค่2เกมจากการลงสนาม5นัดหลังที่ผ่านมาแต่ แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอดการลงสนาม16นัดที่ผ่านมาเกมรับเกมรุกดูดีหวังผลได้นะครับ rotation ตัวนักเตะค่อนข้างเยอะนะครับ ฟากทีมเยือนนะฮะเอเวอร์ตันนะฮะฟอร์มช่วงหลังกลับมาเล่นได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ comeback เข้าวินเป็นเกมแรกในรอบ3เกมหลังที่ผ่านมานะครับและแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอด4นัดหลังนะฮะและคว้าชัยถึง2เกมครับตลอดการลงสนาม5เกมหลังที่ผ่านมาเกมเยือนทำได้ดีนะครับแมตช์ที่แล้วเอเวอร์ตันก็พักตัวหลักๆมานะครับแมตช์นี้เพื่อมาเจอแมนยูแมตช์นี้เลยนะฮะขอดูราคาน้ำไหลแต่ใจทีนะฮะ แมนยูเมื่อวาน1ลูกนะครับวันนี้ก็ไหลไป1ลูกนะครับเจอเอเวอร์ตันอันดับ7แมนยูอันดับ2นะฮะคู่นี้สนุกแน่นะครับโอกาสที่แมนยูชนะค่อนข้างสูงนะ โอกาสเสมอก็มีเอเวอร์ตัน สถิติพบกันแมนยูชนะแมนยูชนะแมนยูเสมอแมนยูเสมอแล้วก็เป็นเอเวอร์ตันชนะก็เป็นแมนยูเหลื่อมนิดหน่อยนะครับโอกาสชนะค่อนข้างเยอะเนาะ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมคิดว่าคู่นี้แมนยูชนะได้1ลูกกับ เสมอก็มีลองเอเวอร์ตันดีกว่านะวิ่งสู้ฟัดดีกว่าเล่นเกมรับโต้กลับดีกว่านะคู่นี้ฟันธงนะฮะลองเอเวอร์ตัน1ลูกนะครับถ้ามีลูกควบก็ลองลูกควบนะครับจัดเอเวอร์ตันนะฮะคู่ต่อไปนะครับฟูลแลมเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเวลาการแข่งขันเที่ยงคืนครึ่งนะครับสนามคาเรนคอตเทจนะครับ เรทไทยนะครับเวสต์แฮมต่อปปนะฮะผลงานพบกันทั้ง2ทีมเวสต์แฮมชนะฟูลแลม 2-1 นะครับฟูลแลมแพ้เวสต์แฮม 0-2 นะฮะ เวสต์แฮมชนะฟูลแลม 3-1 นะครับ ฟูลแลมแพ้เวสต์แฮม 0-1 เวสต์แฮมชนะฟูลแลม 1-0 นะฮะสภาพทีมเจ้าบ้านนะครับฟูลแลมเจ้าสัวน้อยนะครับยังจอดอยู่ในโซนตกชั้นนะครับอันดับ 18 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับผู้จัดการทีมสกอตต์พาร์เกอร์นะครับยังมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นเจ็บทั้ง ทอมแคนนี่นะครับแล้วก็เทเลนคองโกโลนะครับไม่สามารถลงช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะฟูลแลมมาด้วยระบบทีม 3-4-3 นะครับเตรียมปรับทัพส่งอีวานคาเรโลนะครับกับมาริโอเลมิน่านะครับออกสตาร์ทแทนอเล็กซานโดมิโตโควิชนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับก็จะเป็นแฮร์ริสันลีนะครับแอนโทนีโรบินสันโยอาคิมอันเดอร์เซนแล้วก็โอล่าไอน่านะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับ ฟากทีมเยือนนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ยังยึดอันดับ 5 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับฟอร์มดีมากนะครับผู้จัดการทีมเดวิดมอยนะฮะมีปัญหาเรื่องตัวเล่นเจ็บเพียงอาตูมาโซกูครับส่วนอาเลนดันดอฟต้องทดสอบความฟิตในวันนี้นะครับ เวสต์แฮมนะครับมาด้วยระบบทีม 4-2-3-1 อาส่งจาล็อกโบเว่นนะครับเพิ่งหลุดไปตกรองในเกมล่าสุดแล้วกลับมาจริงในแมตช์นี้นะฮะโดยมีมิคาเอล อันโตนิโอ เทเลนไรท์นะครับ อารอน เคเวตแล้วก็โทมัสซุเซกลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะคาดว่านะครับเกมวันนี้นะครับฟูลแลมนะครับผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเก็บผลเสมอ2นัดติดนะครับก่อนแพ้ในเกมล่าสุดทำให้ปาชัยรวมกันแล้วนะครับ3เกมตลอด5นัดหลังที่ผ่านมานะครับ และมีเพียงแค่2แต้มเท่านั้นนะครับจากการลงสนาม5เกมหลังที่ผ่านมาและยังไม่สามารถหาชัยชนะได้เจอเลยครับตลอด7นัดหลังที่ผ่านมาไม่ค่อยดีนะครับฟูลแลมปีนี้นะ มีโอกาสตกชั้นสูงนะฮะฟากทีมเยือนเวสต์แฮมนะครับฟอร์มกลับกันเลยครับฟอร์มดีมากนะครับเล่นได้ยอดเยี่ยมตอนนี้ผมคิดว่าไม่ธรรมดานะติดอันดับ5ด้วยนะ โกยชัยมาแล้ว5เกมตลอด6นัดหลังที่ผ่านมาและแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอดการสนาม8นัดหลังที่ผ่านมานะครับ วันนี้มาเจอฟูลแลมที่ฟอร์มกำลังไม่ค่อยดีครับดูไงขุนค้อนกันดีกว่าเหนือกว่านะฮะ โอกาสมีเซอร์ไพรส์เสมอก็สูงนะฮะ เวสต์แฮมเมื่อวานต่อปป-10วันนี้ไหลเป็นปปบวก10โอกาสเสมอก็มีนะแต่คิดว่าโอกาสชนะเวสต์แฮมมีมากกว่าฟูลแลมค่อนข้างเยอะเลยนะ อยู่เวสต์แฮมเนี่ยครับลุ้นเสมอนะแล้วลุ้นชนะได้ด้วยนะครับ ไปอยู่ฟูลแลมเสียวแน่นอนนะครับคู่นี้จัดเวสต์แฮมเลยนะครับ ที่เด็ด2ตัวนะฮะคู่แรกให้อยู่รองเอเวอร์ตันนะครับ1ลูกนะลูกควบก็ได้ครับส่วนคู่ที่2ให้อยู่ต่อเวสต์แฮมนะฮะปปนะครับคิดว่าบวกกันได้แน่นอนนะฮะแนะนำเว็บดีๆนะครับ @lsmgo บริการดี24ชั่วโมงฝากถอนภายใน1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ ฟุตบอลนะครับเราเปิดหลากหลายรายการมากนะครับหลากหลายราคาด้วยครับเข้ามาเลือกกันได้เลยนะครับดูบอลให้สนุกครับติดไปหนุ่มไว้หน่อยเฮงๆรวยสวัสดีครับ